วันนี้ก็เอาอาจารย์เข้ามาใช่ไหมถือเป็นอาจารย์ป่ะ
ครับผมพี่ครับสอนวิชาการร้องเพลงและให้โอกาสผมได้ร้องเพลง
เป็นนักร้องเหมือนกันก่อนเขาได้ร้องไง
ใช่ใช่
อะไรเลยก่อนคุณไม่ได้เป็นนักร้องเหรอ
ย้อน
ผมตีกลองครับเมื่อก่อน
ตอนนี้เป็นมือกลองคนนั้นเป็นคนร้อง
ใช่
แล้วคนนั้นก็ดันคนนี้ขึ้นมาเป็นคนร้อง
ใช่ครับ
ชื่ออะไร
พี่เกมครับ
พบเลยพี่เกมเชิญ
พี่เกมเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ละคนเอาออกมานี่ สภาพได้
ติดคุกอยู่กี่ปีครับเนี่ย ไม่กี่เดือนนะอ๋อ
คุณรุ่นพี่กี่ปีอ่ะรุ่นพี่เยอะ
3 ปีครับ
3 ปี
แล้วไงแล้วพี่เกมตอนนี้ทำอะไร
ร้องเพลงครับตอนนี้ครับ
ร้องเพลง ที่ไหนร้องเพลงที่ไหน
อยู่เกาะสมุยครับ
เป็นร้านหรืออะไร
ร้านเป็นอะไรเยอะ
เป็นร้านครับเป็นร้าน
เป็นวงไหมเป็นวงไหม
พี่เกม
เดี่ยวครับ
เดี๋ยวล็อก
โฟกอะโฟ
โฟกสองครับ
กซอง
ครับ
อ๋อเราก็เล่นกีตาร์ไปด้วย
แสดงว่าเล่นดนตรีได้
ใช่ครับ
เล่นกีตาร์ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยแต่ก่อนเราเคยมีวง
ครับ เมื่อก่อนก็เล่นด้วยกันกับพงศ์ครับ
เล่นด้วยกันครับ
พง เป็น
พงศ์เป็นมือกลองครับ
มือกลอง
วงชื่ออะไร
สีพาราครับสีพาราโชว์
สีพารา
สีพาราเป็น
จะเป็นคณะลำวง
เหมือนย้อนยุคอย่างนี้ป่ะ
ลำวงย้อนยุค
วงย้อนยุคเงี้ยเหรอ
หมายว่ามีแดนเซอร์ด้วย
ใช่ครับใช่
พี่พงษ์อายุเท่าไหร่
ผม21ครับ
21อ๋อนี่ 23 ห่างกัน 2 ปี
นี่ 23 นี่ 23
โรงเรียนอะไรนะเรียนด้วยกันโรงเรียนอะไร
อ่านเทาครับ
หานเทา
ฮะ ห้านเทาห้านเทา
อยู่ที่พัทลุงเหรอ
ครับ
ใช่อยู่อำเภอปากพยูน
ปากประยูน
ไม่แล้ววงนี้เป็นวงของโรงเรียนหรือวงอะไรของส่วนตัว
ไม่
สีพาราโชว์นี้อยู่ข้างนอกครับ
เป็นวงข้างนอก
วงข้างนอก
แล้วเขาเป็นนักร้องนำใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
คุณเป็นหัวหน้าวงอะหัวหน้าวงไหม
เปล่า
หัวหน้าไหม
ผมไม่ได้เป็นหัวหน้าเป็นนักร้องนำ
อ้าวเป็นนักร้องนำไม่เฉย
ยังไงถึงจะมาดันเขา
ดันเขาเป็นนักร้องนำเพราะอะไร
คือเขามี FC เยอะแฟนคลับเขาเยอะ
อ๋อแฟนคลับเขาเยอะ
ขนาดตีกลองอย่างเดียวเหรอ
ครับ ครับเพราะว่า ดูดิ
ทำไมดูดิ
เขามีเสน่ห์เขามีเสน่ห์
ทำไม เขาหน้าเขายังไง
สายตาครับสายตาเขาปกติเขาเป็นคนยิ้มหวานเลยใช่ไหม
เขายิ้มหวาน
ครับแต่สายตาเขาเวลาจะคุยกับสาวๆเงี้ย
ล่าเหยื่อล่าเหยื่อ
อ๋อ
พี่
ล่าเหยื่อหน้าเวที
สายตาเขาเวลาคุยกับสาวๆมันจะดูดึงดูดเขาแนะนำอะไรคุณมั่งพี่
ใช่ครับ
สอนอะไรบ้าง
เกมเนี่ย
ก็ผมสอนการจับไมค์การ entertain
เขาตอนเขาร้องครั้งแรกที่เราบอกให้ออกมาเนี่ยท่าทางเขาเป็นยังไงเหรอเราถึงไปแนะนำเขา
ท่าทางเขา เหมือนอะไรเก่งๆ
เก่งๆ
ครับเพราะว่าเขาเป็นมือกลองไม่ได้อยู่หน้าเวทีไม่ได้เจนเวทีอะไร
ไม่เหมือนเราไม่เหมือนเรา
ครับ แต่เนื้อเสียงเขาโอเคอยู่แล้วครับแล้วก็
แต่เสียงเขาใช้ได้โอเค
แนวเพลงก็เป็นเพลงพวกตูนบอดี้สแลมพวกเนี้ย
อ๋อเล่นเพลงพี่ตูน
ครับ เขา ครับ
แล้วตัวคุณแนวอะไร
ผมเพื่อชีวิตพวกเนี้ย
ลำวง
ครับลำวงเพื่อชีวิต
ลองสักท่อนได้ไหมครับ
สัก
สวัสดีครับพวกเราก็วงพัทลุงนะครับ
ครับ ครับ
ก็พบเจออีกครั้งในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝากเพลงนี้นะครับไปเตือนใจเศร้าที่ลงจบนุ่มมาดใหญ่นะครับทุกคน
นี่
อยากให้รู้ว่าพวกเราเด็กบ้านๆนะครับก็มีความจริงใจ ครับ มาเลยก็ชนครับ
นี่
ไม่รู้ทำเพื่อได้แก่ยบแล ได้เข้าไปแค่ก็ไม่กล้ารักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้นได้แค่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ต่อใดได้บอกให้ฟัง ว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจังและภาพของฉัน ไม่น่ามอง
ประมาณนี้
เฮ้ยเสียงเขาใช้ได้เฮ้ยพี่ดู ถามอะไรจะถามได้ไหมจะถามไหมนะอ่ะ
เอาถามได้เลยครับ
เคยไปเล่นเพลงอะไรในสวนยงสวนยางไหมครับ
เคยไปเล่นเลยในสวนยงสวนยางไหม
ก็เคยเล่นนะครับ
กระท่อมเคยไปเล่นที่กระท่อมไหม กระท่อมไปนะอย่างเงี้ย
ไอ้บ้าวงจะเล่นเขาก็ต้องเล่นในลานเลินวัดอะไรอย่างงี้สิ
มันไม่ใช่กระท่อม มันเป็นสำนักเขาเลย
จัดบ่อยไหมครับงานในสวนยางในป่ายาง
ล่าสุดจัดงานอะไร
ล่าสุดจัดงานอะไรครับ
รวมพลคนรักคนใจในป่ายางตอนนั้นไม่ได้เป็นนักร้องนำไม่ได้เล่นเองนะผมจะไป entertain คนที่มาในงานพวกนี้
ไม่อ๋อไม่ได้เพราะว่าเป็นวงเขาอย่างเงี้ยเหรอเป็นวงเขาอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้เป็นวงไง
บัตรเท่าไหร่วันนั้นบัตรเท่าไหร่
เหรอ
จำไม่ได้นะครับ
จำไม่ได้นะโอเคอ่ะจ้าผม
แต่ปัจจุบันนี้เล่นดนตรีร้องเพลงอยู่ที่สมุยเป็นนักร้องยืนยันว่าเป็นนักร้องแน่นอนนะครับผมโอเค
ครับ
เอาละชายคนนี้คือพี่เกมของน้องพงษ์เป็นคนสอนน้องพงษ์ร้องเพลงและเริ่มต้นการเป็นนักร้องของเขาจริงหรือสับขาหลอกครับ
คิดดูดีๆ
ตอบแม็ก
ขาหลอกจริงขาหลอก
มีคนโดนแน่ๆไม่ใช่พงษ์ละ
คุณบอกจริงคุณบอกจริงเพราะอะไร
คือผมฟังตอนเขาร้องเพลงครับ
ครับ
น้ำเสียง
การร้องน้ำเสียง
แน่นเสียงแน่น เป็นคนที่ร้องเพลงเป็น
จั๊กกะบุ๋มบอกว่าไม่จริง
ไม่จริง
สับขาหลอก
ครับ
เพราะอะไรฮะ
วิเคราะห์ในฐานะที่ผมก็ร้องเพลงเหมือนกัน
ครับ
สิ่งแรกที่ผิด
คือ
อะไรครับ
ธรรมชาติเลยคือการจับไมค์
นี่
ของนักร้องเขาบอกถ้ายิ่งบอกว่าเป็นนักร้อง entertain ด้วยนี่เข้าทางเลยไม่ใช่
ครับ
เอามันไม่จับงั้นเหรอ
ไม่เขาไม่ได้จับนั่นคือคนถ้าแบบว่า entertain เก่งนะสวัสดีครับผมนี่ครับไปวงมันต้อง
แล้วเมื่อกี้เขาจับไง
เอาเกิดเขาแกล้งอ่ะ
พูดเก่ง
ถ้าการเป็นนักร้องหรือเคยผ่าน entertain มาแล้วเนี่ยมันต้อง
ใช่
ผมเห็นไม่เขาจับไม่เหมือนกันสักคนเลยนะพี่ติ๊ก
มั่นใจหน่อยนะ
เราก็ไม่รู้
ชีโร่ก็จับอีกแบบ
ไอ้นั่นบ้าครับบ้า
มันแล้วแต่สไตล์นะพี่นะ
ดูจากการจับไมค์ปู่จ๋าน
ครับ
คุณบอกว่าสับขาหลอกเพราะอะไรฮะ
ผมคิดว่าเขาน่าจะเหมาะกับการจับตัวประกันรถหนึ่งคันแล้วมันเป็น
ดูหน้าดุดันไปใช่ไหม
ครับดุดันเกินไปที่จะไป entertain ครับมันดูลนอ่ะมันดูแบบ
ดูลน
ครับผม
เขาดูลน
อ๋อดูลนดูตื่นเต้น
ดูรนคุณพงษ์คนนี้คือคุณเกมรุ่นพี่ของคุณให้โอกาสคุณในการเป็นนักร้องนำจริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบว่า
สับขาหลอกครับ
เฮ้ยแสดงว่าพี่โด ผมว่าแสดงว่าสองคนนี้ดูจากอาการ action ไงตกลงคุณ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจครับ
ชื่อเจไม่ได้ชื่อเกมอะไรใดๆนะ
ครับ
ทำงานอะไรครับหรือเป็นใครทำอะไร
ทำงานอะไร
ศึกษาอยู่ครับ
ยังเรียนอยู่เนาะอายุเท่าไหร่ปีนี้
23ครับ
23อายุจริง
เรียนเกี่ยวกับเพลงอะไรไหม
จะจบไหมครับจะจบไหม
เรียนวิศวะครับ
เรียนวิศวะไม่ได้เป็นนักร้องนะ
อยู่ที่
พระนครเหนือครับ
พระนครเหนือ
โอ้ยเก่ง
ไม่ได้เป็นนักร้องนะ
ไม่ครับ
โอเควันนี้มาร่วมรายการกับเรา
มาเรื่องเราน้องเจครับขอบคุณมากครับหลอกได้คนหนึ่ง
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลอกได้หนึ่งคน ตัวจริง
เอาละ
ไปพบกับพี่เกมตัวจริงครับ
ใช่ครับ โอ้ย อย่างนี้ใช่นะ
นี่ต้องดูแบบ
ก็ไม่ต่างเท่าไหร่อ่ะ
อย่างนี้ใช่นะอันนี้ดูใช่เลยนะ
อ๋อ
ผมชอบทรงผมมากเลย
ไม่ใช่ไม่ต่างผมว่าต่างนะ
ต่างไหม
ถ้าออกมาอย่างนี้ถ่ายยากเลยนะร้องเพลงอยู่ที่เกาะสมุย
เกาะสมุยร้านแคมเบียร์ครับ
อะไรนะ
ร้านแคมเบียร์ผับ
แคมเบียร์ผับแล้วเป็นนักร้องหรือว่ามีเป็นวงไหมหรือว่าไง
แคมเบีย
เป็นวงครับทั้งวงเลย
เป็นวงนะ
เจริญ
วาไรตี้วาไรตี้
เราแนะนำอะไรเขาบ้างพงเนี่ยพง
สอนอะไรเขา
โอ้สอนร้องเพลงถือไมค์
แต่ก่อนเขาเป็นมือกลองนะแต่ก่อนเป็นมือกลอง
เป็นมือกลอง
ใช่ใช่
ครับ
ทำไมเราแนะนำให้เขาขึ้นมาร้องนำเพราะอะไร
ตอนนั้นผมใกล้จบม.6 แล้วไง แล้วก็ผมต้อง
เราโตแล้ว
ไปเรียนต่อที่มหาลัยก็แยกกันไปตอนนั้น
แยกกันไป
อ๋อก็ต้องหาคนมาแทนเรา
ก็ให้พง ขึ้นมา
แล้วมาเห็นแววเขาตรงไหนหรือว่าเขาอยากร้องอยู่แล้วอยากร้องอยู่แล้วไหมตอนนั้น
อยากร้องอยู่แล้วด้วย
ขอพี่เขาเปล่า
ก็ดูพี่ก็อยู่
อ๋อดูถูพี่เขาอยู่คือ
ว่าอยากจะร้อง แต่ว่าช่วงนั้นคือพี่เขาร้องรำวงไงแต่ว่าช่วงนั้นยุครำวงก็เริ่มจะหมดไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วคนนี้ร้องอะไร
ร้องสตริงร้อง
ร้องสตริงเราร้องรำวง
สตริงเพื่อชีวิต ครับ
ครับผมยังมี
เราแนะนำน้องว่าไงบ้างเวลาน้องร้อง
ก็ การถือไมค์
นี่ไงให้เขาถือดิ
อ่ะ
เวลาสอนถือไมค์
จับไมค์
การจะไหม
อ๋อ
แต่ถ้ายืน
ยืนกลางขาไม่ได้เท่ๆดีไงหรือว่าอะไร
ส่งนี้
ถ้ายืนอย่างนี้มันเหมือนยังไง
พี่ครับมันต้องยืนกลางขา
มันก็ต้องกลางขา
ถ้ายืนตรงๆนี้มันยังไงเหรอพี่จะร้องไงอ๋อมันไม่เหมาะเราก็ยืนกลางขาให้มันมั่นคง
เท่
เท่
สักเพลงได้ไหมพร้อมเริ่มต้น
แทนใจเด็กบ้านๆทุกคนนะฮะ คนใต้ตัวดำแต่ใจไม่ดำ จะบอกว่า รักจริงทุกคนแน่นอนนะฮะ ปีที่สุดในนี้นะฮะ มหาลัยวัวชนครับผม เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาเร ไม่ถูกใจมันเด็กหาดใหญ่ในละแค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัว พอรู้ตัวก็รังเธอแม่ใจก็แค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน แค่นี้
แล้วแนวเพลงที่ร้องปกติร้องเป็นเพลงแนวใต้แนวร็อกแนวอะไรพวกนี้หมดเลยใช่ไหมพี่
ครับ
และเล็บดำที่ทานี่ทาเพราะว่ามันเป็นสไตล์หรือว่ากันผีแม่ไม้มา
เฮ้ยอย่างนั้นสไตล์ต้องทาสีแดง
พี่ก็สังเกต
ไม่สังเกตเท้าสังเกต
วันนี้ขอบคุณนะฮะคุณณัฐพลอินทรมนตรีครับขอบคุณครับคุณเกมครับขอบคุณ
คนเดียว
พี่ปอย
ครับ
พี่ปอยคนเดียว
เชิญด้านหน้า พี่ปอย
ครับ
พี่ปอย
จังสี่มันต้องเดิน
พี่เช็ดซีนี้ใช่ไหมเนี่ย
สองซี่ผมที่สองซี่เผื่อไว้เลยให้พี่เลือก
เผื่อไว้เลยเหรอหมายความว่าเขาจะโดนอีกเยอะเลย
ใช่ครับ
จักรผมยังไม่โดนเลยผมยังไม่โดนเลยคุณคิดดูแล้วกันมา